เด็กหญิง นิยาย
สามภพสามชาติยากพบพาน บทที่แปด ใบหน้าที่งุนงงคลี่ยิ้มน้อยๆ รอยยิ้มนั้นแผ่ไปถึงหางตา สร้างความเจิดจ้าในดวงตาขึ้นมาอีกสองส่วน นางหันกลับมามองเขา แล้วกล่าวอย่างจริงจังว่า ใต้เท้าร้ายกาจกว่านายอำเภอคนอื่นๆ แล้วยังทำคดีเก่งกว่า ที่สำคัญกว่าก็คือ ขนตายาวกระพริบปริบๆ โหลซื่อวี่คลี่ยิ้มที่เปี่ยมเสน่ห์มากกว่าเดิม หล่อเหลางดงามกว่า สายลมฤดูร้อนพัดผ่าน ดอกเทียนม่วงไหวระริก สีสันที่สดใสสะดุดตาเช่นนี้ พอไหวไปตามแรงลม ก็ราวกับจะพัดพาความสดชื่นให้ลอยกรุ่นไปทั่วทั้งบริเวณ สีแดงที่ย้อมชายกระโปรงหญิงงาม ลามมาถึงต้นคอของซ่งลี่เหยียน คงเป็นเพราะเขาพบเจอหญิงสาวน้อยครั้งกระมังเขามองร่างที่วิ่งจากไปด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ในใจนึกถึงคำพูดที่อาจารย์เคยสั่งสอน หากจะเข้าสู่สังคมของมนุษย์ปุถุชน จะต้องมองท่าทีของผู้คนให้ออก คนเรามักปากกับใจไม่ตรงกัน เขาเคยได้ยินคำประจบสอพลอยกยอปอปั้นมานับไม่ถ้วน ไม่มีทางหวั่นไหวไปกับคำเยินยอสองประโยคนี้แน่ แต่จะพูดอย่างไรก็ตาม เขาในตอนนี้ก็ยังคงรู้สึกขัดเขินอยู่ดี ใต้เท้า มีมือปราบคนหนึ่งเดินเข้ามาทำความเคารพ ซ่งลี่เหยียนกระแอมเบาๆ เพื่อกลบเกลื่อนท่าที ส่งคนไปที่ยุ้งหลวง เพื่อหาต้นตอของคดีนี้ ไม่ว่าจะเป็นมด หนู หรือแมลงต่างๆ ก็ไม่ควรปล่อยให้คลาดสายตาถ้าได้เบาะแสแล้วให้กลับมารายงานข้า มด หนู แมลงต่างๆ มือปราบงุนงงกับคำสั่งนี้ นายอำเภอคนใหม่ไม่สืบคดี แต่กลับสั่งให้ไปกำจัดมดหนูกับแมลงหรือ ซ่งลี่เหยียนเห็นมือปราบล่าถอยไปด้วยสีหน้างงงวย ก็มิได้มีโทสะ นี่เป็นปฏิกิริยาตอบสนองของมนุษย์ทั่วไปอยู่แล้วสำหรับมนุษย์สิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่น ไม่ควรค่าให้เอ่ยถึง สิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็มิใช่จะยอมรับกับความคิดนี้ ดังเช่นน้ำย่อมไม่รินไหลไปในทางเดียว ต้นไม้ไม่ยอมแห้งเหี่ยวอยู่คาที่ จิ้งจอกมักไม่ยอมมีชีวิตอยู่เพียงสิบปี สุนัขก็ไม่อยากเป็นสัตว์เลี้ยงไปตลอดกาล สิ่งมีชีวิตทั้งหลายจึงหาโอกาสเปลี่ยนตัวเองเป็นปีศาจ เมื่อไหร่ที่กลายเป็นปีศาจ พวกมันก็จะมิใช่สิ่งที่มนุษย์ทั่วไปดูแคลนได้ซ่งลี่เหยียนถอนหายใจเบาๆ เอาสองมือไพล่หลังเดินไปยังห้องโถงด้านใน เขาตัดสินใจจะไปดูสถานที่ที่มักเกิดเหตุเป็นประจำ โหลซื่ออี้กลับมาถึงโรงเตี๊ยม นางดื่มน้ำชารวดเดียวถึงสองถ้วย แล้วโบกพัดไปพร้อมๆกับสั่งการหลีเสี่ยวเอ้อ ฉันวางของเก่านี่ยังว่างอยู่อีกหน่อย เสี่ยวเอ้อ เจ้าช่วยไปร้านข้างๆ หาของดีๆเข้ามาเติมให้เต็มชั้นด้วย หลีเสี่ยวเอ้อชะโงกตัวเข้ามา เท่าแก่เนี่ย แล้วอะไรที่เรียกว่าของดีๆเล่าขอรับ โหลซื่ออี้ยิ้ม ควักเงินครึ่งพวงออกจากถุง ก็เป็นของที่ดูดีราคาถูก แต่กลับวางแล้วทำให้ดูยิ่งใหญ่ตระการตา ซื้อมาหลายๆชิ้นด้วย แค่เงินครึ่งพวงจะซื้ออะไรได้ หลีเสี่ยวเอ้อถึงกับเบ้ปาก รับเงินแล้วเดินไปโรงจำนำที่อยู่ด้านข้าง จัดการตามคำสั่งของเท่าแก่เนี้ย เท่าแก่เนี้ยโหลต้องการซื้อของหรือ ตาแก่คนหนึ่งนั่งอยู่หลังโต๊ะเก็บเงิน หรี่ตาถามยิ้มยิ้ม นางเป็นลูกค้าประจำ แถมยังซื้อของเยอะแยะขนาดนี้ ข้าจะแถมของให้เท่าแก่เนี้ยโดยไม่เก็บเงินสักชิ้นก็แล้วกัน ว่าแล้วเขาก็เปิดหีบใบใหญ่ แล้วดึงหีบใบเล็กด้านในออกมา จัดการเปิดผ้าที่ห่ออยู่เป็นชั้นๆ จนสุดท้ายถึงเผยให้เห็นกระถางทองแดงสามขา ที่กระดำกระด่างมีรูโหว่ใบหนึ่ง เขานำออกมาวางรวมกับสิ่งของที่หลีเสี่ยวเอ้อซื้อไว้ก่อนหน้า กระถางโลหะทั้งเก่าทั้งชำรุดเนี่ยนะ หลีเสี่ยวเอ้อคิดอย่างรังเกียจ นี่มันต่างจากของสวยงามที่เท่าแก่เนี้ยต้องการเป็นพันๆลี้ แต่เมื่อเป็นของที่ไม่ต้องจ่ายเงิน เขาจึงรับมาแต่โดยดี กระถางทองแดงสามขาถูกห่อรวมกับสิ่งของทั้งหมด แล้วยัดใส่กระสอบป่าน สร้างเสียงกระทบดังกริ้งกราง หลีเสี่ยวเอ้อแบกมันขึ้นบ่า รู้สึกว่าไม่หนักมากจึงก้าวยาวๆออกไป แต่พอกลับมาถึงโรงเตี๊ยม ขาก้าวข้ามธรณีประตูเท่านั้น หลีเสี่ยวเอ้อพลันรู้สึกว่าของที่ถืออยู่นั้นหนักอึ้งขึ้นมาในบัดดล หนักราวกับมีเด็กคนหนึ่งนั่งถ่วงกระสอบป่านเอาไว้ เขาเผลอทิ้งมันลงบนพื้นดังตึง เสียงที่ว่านี้ดังไม่น้อย จนปันชุนวิ่งโร่มาดูด้วยความตกใจ อะไรหรือ เกิดอะไรขึ้น หลีเสี่ยวเอ้อมองมือตัวเองอย่างประหลาดใจ แล้วมองถุงกระสอบที่ตกอยู่บนพื้น ก่อนยื่นมือหยิบมันขึ้นมาใหม่ ตอนนี้เขาไม่รู้สึกหนักอึ้งเหมือนเดิมแล้ว ราวกับแรงถ่วงที่หนักพันชั่งเมื่อครู่ไม่ใช่เรื่องจริง ประหลาดแท้ เขาวางถุงกระสอบไว้บนโต๊ะ แกะปากถุงไปก็พูดพึมพำไป ของดีราคาถูกที่กองรวมกันอยู่ยุ่งเหยิง ไม่มีชิ้นไหนแตกหัก กระถางทองแดงเดิมก็ชำรุดอยู่แล้ว ยิ่งไม่ต้องใส่ใจเข้าไปใหญ่ หลีเสี่ยวเอ้อบอกให้ปันชุนนำสิ่งของไปจัดวางบนชั้นวางของ กำลังจะหยิบกระถางทองแดงขึ้นมา กลับมีมือยื่นเข้ามาเสียก่อน โหลซื่ออี้หยิบกระถางทองแดงใบเล็กขนาดฝ่ามือมาอุ้มไว้อย่างระมัดระวัง ดวงตาเปล่งประกายอ่อนโยนอย่างที่สุด นางหมุนกระถางไปมา แล้วพินิจพิเคราะห์ จากนั้นจึงหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดเศษดินเศษฝุ่นออกอย่างเบามือ สุดท้ายก็ฉีกยิ้มกว้าง เถ้าแก่เนี่ย หลีเสี่ยวเอ้อมองสีหน้าท่าทางของนางด้วยความประหลาดใจ นี่มันคงไม่ใช่ว่าข้าซื้อเอาของวิเศษกลับมาหรอกนะ ของชำรุดอย่างนี้จะเป็นของวิเศษอะไรได้ แม้ปากจะพูดเช่นนั้น แต่มือของโหลซื่ออี้ยังคงวางกระถางทองแดงไว้ตรงกลางชั้นวางของโบราณอย่างเบามือ เมื่อมองซ้ายมองขวา เห็นว่าวางตรงดีแล้ว นางจึงพยักหน้าอย่างพึงพอใจ อย่าขยับเด็ดขาด วางเอาไว้แบบนี้แหละ ขอรับ หลีเสี่ยวเอ้อพึมพำอย่างงุนงง ก่อนจะหยิบผ้าไปเช็ดทำความสะอาด ช้าก่อน โหลซื่ออี้เรียกเขา แล้วเอียงคอมองสีท้องฟ้าที่ด้านนอก นำขี้ไต้จุดโคมมาให้ข้า ดวงอาทิตย์ส่องแสงสีเหลืองอมส้มใกล้แตะขอบฟ้า ถึงเวลาจุดโคมแล้ว แต่หลีเสี่ยวเอ้อยังไม่เข้าใจ ก่อนไหนท่านว่าไม่อยากจุดแล้วนี่ นั่นมันเมื่อวาน วันนี้ข้าอยากจุด ทำไมพูดมากจัง โหลซื่ออี้ขึงตาใส่ หลีเสี่ยวเอ้อหุบปากเงียบกริบ หยิบขี้ไต้และไม้ไผ่ด้ามยาวส่งให้ แสงสว่างรอบด้านเริ่มสลัวราง ถนนสายที่คึกคักที่สุดในตัวอำเภอ เริ่มก้าวเข้าสู่ความว่างเปล่า ซ่งลี่เหยียนเหยียบเงาตัวเอง ระหว่างก้าวเดินไปยังโรงเตี๊ยมจางเติง หัวคิ้วขมวดเข้าหากันแน่น คนที่เขาส่งไปตรวจสอบยุ้งหลวง กลับมารายงานว่าพบรังหนูไม่ต่ำกว่าหกรัง พวกเขาจัดการต้มน้ำร้อนราดใส่ฆ่าพวกหนูที่วิ่งเอาตัวรอดไปทั้งหมดกว่ายี่สิบตัว จากนั้นก็ไม่มีสิ่งใดผิดปกติ ปีศาจหนูเป็นพวกใจแคบ ไม่ยอมให้ใครมาโอหังบังอาจทำร้ายรังของพวกมัน ในบันทึกหมื่นปีศาจของสำนักสั่งชิงระบุไว้ว่า ราชาปีศาจหนูนามว่าฉางซั่ว นิสัยโหดเหี้ยม มีแค้นต้องชำระ ร้ายมาก็ร้ายกลับ ใครที่ล่วงเกินพวกมัน จะถูกตามล้างแค้น จนชีวิตหาความสงบมิได้ เขาให้ซ่งสินไปเฝ้าระวังอยู่บริเวณนั้นแล้ว แต่ไม่คาดว่าธูปดับจิตก็ยังไม่ได้ผล ตั้งแต่ทำลายรังหนูทั้งหมด ปีศาจหนูก็ยังไม่ปรากฏตัวออกมา หรือเขาคาดการผิด หรือว่าโหลซื่ออี้โป้ปด หรือว่าที่ว่าการอำเภอไม่เคยมีปีศาจมาก่อน ความสงสัยมีมากขึ้น ซ่งลี่เหยียนรีตาคิดไปถึงเท่าแก่เนี้ยจอมเจ้าเล่ห์ พร้อมกับส่งเสียงพึมออกมาคราหนึ่ง เขาสะบัดแขนเสื้อคิดจะไปถามเอาความกับนาง แต่เมื่อเงยหน้าขึ้น ก็เห็นโคมไฟที่ทิ้งตัวอยู่ใต้ชายคา ส่องแสงสีส้มเรืองรอง ท่ามกลางความมืดมิด มีคนยกไม้ไผ่ด้ามยาว นั่งแหงนหน้ามองขึ้นไปด้านบน รอยยิ้มนั้นดูสุขสงบ เส้นผมที่ถูกแสงไฟทาบทับ ส่องประกายเป็นสีอ่อนละมุนตา ซ่งลี่เหยียนชะงักนิ่ง หยุดยืนอยู่กับที่ โหลซื่ออี้ยกไม้ไผ่ขึ้นจุดโคมไฟสองดวงที่หน้าประตู นางยิ้ม พร้อมกับถอนหายใจยาวๆอย่างสุขใจ เมื่อกวาดหางตามองลงมาด้านล่าง นางพลันเห็นเขายืนอยู่ตรงหน้า จึงย่อตัวคารวะ ยินดีต้อนรับใต้เท้า สายลมยามราตรีพัดผ่าน กระดิ่งเงินที่หน้าประตูโรงเตี๊ยมส่งเสียงดังกรุ้งกริ้งมา พร้อมกับคำกล่าวทักทายของเฒ่าแก่เนี้ย ฟังราวกับสถานที่แห่งนี้ ยินดีต้อนรับเขาจากใจจริง หัวคิ้วของเขาขมวดเล็กน้อย ซ่งลี่เหยียนพลันรู้สึกถึงความคุ้นเคยอันแสนจะแปลกประหลาด เขาเคยพบเห็นภาพนี้ที่ใดมาก่อน แต่เป็นเพียงชั่วเวลาแวบหนึ่ง ความรู้สึกพลันสลาย เขาก้าวขึ้นบันได หลุบตามองพื้น พร้อมกับเอ่ยถาม อีกสองวันหลังจากนี้เป็นวันเปิดยุ้งหลวง เท่าแก่นี้มีเวลาว่างหรือไม่ โหลซื่ออี้กระพริบตา บุยปากตอบ ข้าน้อยว่างหรือไม่ ก็มิใช่ใต้เท้าเป็นคนกำหนดหรือ หากใต้เท้าอนุญาตให้ข้าน้อยเปิดโรงเตี๊ยมทำการค้าได้ ข้าน้อยย่อมมีว่าง ซ่งลี่เหยียนพยักหน้า งั้นก็ไม่อนุญาต เขาก้าวผ่านตัวนางเข้าไปในห้องโถง คิดจะคุยเรื่องวันเปิดยุ้งหลวงกับนาง แต่ขณะที่เหลือบตามองอย่างไม่ตั้งใจ เขากลับเห็นของสิ่งหนึ่งเข้า กระถางทองแดงสามขาที่ไม่สะดุดตา วางอยู่บนชั้นวางของที่อยู่ด้านหลังโต๊ะเก็บเงิน มันกำลังเปล่งประกายด้วยลำแสงเลือนราง ที่เขาสัมผัสได้แต่เพียงผู้เดียว เมื่อเดินเข้ามาใกล้อีกสองก้าว ลวดลายเทาเทียบนตัวกระถางก็เห็นได้ชัดเจนขึ้นมาก เมฆดำที่รายล้อมไล่ขึ้นมาจากขากระถางจนถึงหู ตรงกลางมีรูโหว่ที่แสงสามารถลอดลงมาได้ สีหน้าของเขาแปรเปลี่ยน เขาหยิบกระถางใบนั้นลงมา อะ ใต้เท้า โหลซื่ออี้ก้าวตามมาติดๆ ทำท่าขวางเขาเอาไว้ นี่เป็นของดีที่ข้าเพิ่งได้มา เจ้าได้มาจากที่ใด เขาอุ้มกระถางเอาไว้ไม่ยอมปล่อย สายตาดูดุดัน โหลซื่ออี้สะดุ้งเฮือก เม้มปากเล็กๆแล้วถอยไปสองก้าว ก็ ก็ได้จากโรงจำนำข้างๆ เสี่ยวเอ้อเพิ่งซื้อกลับมา เอาขึ้นมาวางได้ไม่นานเองซ่งลี่เหยียนรู้ว่าตัวเองเสียมารยาท จึงรีบหลับตาเพื่อสงบสติอารมณ์ จะตำหนิเขาไม่ได้ กระถางที่เขาถืออยู่ตอนนี้ เป็นกระถางวิเศษที่หายสาบสูญไปนับพันปีของสำนักสั่งชิง แม้ทางสำนักจะใช้กำลังคนและเงินทองจำนวนมาก ก็ไม่อาจหามันกลับคืน แต่กลายเป็นเขามาพบมันตั้งอยู่เฉยๆในโรงเตี๊ยมเล็กๆแห่งนี้ ความตื่นเต้นตกใจที่เกิดขึ้น เป็นใครก็คงรับไม่ไหว แต่ของวิเศษที่ว่ากันว่าฟันแทงไม่เข้า เหตุใดจึงมีรูโหว่จนไอศักดิ์สิทธิ์สลายไป มิน่าจึงไม่มีใครหามันพบ ใต้เท้าชอบของสิ่งนี้มากหรือ โหลซื่ออี้ถามอย่างระมัดระวัง ซ่งลี่เหยียนดึงความคิดกลับมา แล้วส่งเสียงตอบรับนางไปคำหนึ่ง เขารู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย หากจะใช้อำนาจของตนบีบเถ้าแก่เนี้ย ให้มอบของสิ่งนี้ให้ จะเท่ากับเป็นการรับสินบนหรือไม่ แต่เถ้าแก่เนี้ยโหลที่ยืนอยู่เบื้องหน้ากลับขี้ยิ้ม นางเช็ดมือกับชายกระโปรง พร้อมกับเอ่ยอย่างเปิดเผยต่อหน้าเขาว่า ถ้าอย่างนั้นก็คิดใต้เท้าถูกๆหน่อย ห้าสิบพวงเงินก็พอ เขาคิดมากไปเอง เถ้าแก่เนี้ยคนนี้ไม่มีทางปล่อยให้กำไรหนีไปไหนได้ ซ่งสวิน จ่ายเงิน ซ่งสวินส่งถุงเงินให้ทันที โหลซื่ออี้รับมาด้วยรอยยิ้ม ที่ทำให้สองตาตีวงโค้ง ขอบคุณใต้เท้า ใต้เท้าเป็นคนมีเมตตา จะต้องมีโชคมีลาภไหลมาเทมาเป็นแน่ ซ่งลี่เหยียนไม่สนใจคำเยินยอของนาง เขาก้าวยาวๆจากไป พร้อมกับกระถางทองแดง โหลซื่ออี้อุ้มถุงเงินแล้วเทลงบนโต๊ะ เสียงโลหะกระทบกันดังกริ้งกราง นางเริ่มนับเงินอย่างมีความสุข เท่าแก่เนี้ย หลีเสี่ยวเอ้อกระเถิบมาจากด้านข้าง เห็นเหรียญอีแปะที่กองอยู่บนโต๊ะ แล้วถึงกับตบผ้าเช็ดโต๊ะอย่างคนร้อนตัว กระซิบเบาๆว่า แม้แต่นายอำเภอท่านก็ยังกล้าโขกราคา ถ้าไต่เท้ารู้ว่าของชิ้นนั้นมีราคาไม่ถึงครึ่งพวงด้วยซ้ำจะ เจ้าจะไปรู้อะไร โหลซื่ออี้นับเสร็จก็ใช้ปลายนิ้วลูบไล้ลวดลายบนเหรียญทองแดงไปมา แววตาดูหม่นแสง สิ่งที่ใต้เท้าต้องการ ต่อให้ราคาห้าร้อยพวงก็ยังคุ้ม หลีเสี่ยวเอ้อฟังไม่เข้าใจ ได้แต่เลื่อมใสในตัวเท่าแก่เนี้ยอย่างยิ่ง แค่เงินครึ่งพวงจ่ายออกไป ก็ได้เงินห้าสิบพวงกลับเข้ามาแล้ว ความสามารถเช่นนาง ในอำเภอฝูอี้คงไม่อาจหาใครมาเทียบได้ ปกติถ้าได้เงินมา เท่าแก่เนี้ยจะต้องดีใจจนกระโดดตัวลอย แต่วันนี้แม้จะถือเงินอยู่ในมือ ทว่าสีหน้ากลับเลื่อนลอย หางตาเหมือนจะเหลือบมองชั้นบนเป็นระยะ ห้องเทียนจื้อหมายเลขหนึ่งปิดประตูสนิท บานหน้าต่างก็ลงดานเรียบร้อย ซ่งลี่เหยียนอุ้มกระถางทองแดง มาพิจารณาอย่างถ้วนที ครู่หนึ่งก็ถึงกับหัวเราะออกมาเบาๆ หากอาจารย์ข้ารู้ว่าของชิ้นนี้ใช้เงินแค่ห้าสิบพวงก็สามารถซื้อกลับมาได้ มิรู้ว่าจะอารมณ์เสียถึงกับดึงแส้ขาดไปกี่เส้น ซ่งสินมองกระถางทองแดงอย่างงุนงง ก่อนจะนึกขึ้นได้ เขาร้องด้วยความตื่นตกใจ ใต้เท้า ท่านจะบอกว่านี่ นี่เป็นกระถางดับดวงจิตหรือ จำไม่ได้หรอกหรือ ซ่งลี่เหยียนเลิกคิ้ว ยื่นกระถางทองแดงไปตรงหน้า ซ่งสินไม่กล้ารับ ได้แต่ยืนใบหน้าซีดขาว เขาถอยหลังไปสองก้าว ก่อนจะคุกเข่าลงแล้วประนมมือ ใต้เท้าอย่าแกล้งข้าน้อยเลย หากของสิ่งนี้เป็นกระถางดับดวงจิตจริง ถึงข้าน้อยจะมีพลังวัดเพิ่มอีกสักสิบปี ก็ยังไม่กล้าแตะต้อง ซ่งลี่เหยียนดึงกระถางกลับมาแล้วถอนหายใจ กระถางดับดวงจิตเป็นของวิเศษตามชื่อของมัน สามารถดับสลายดวงจิตของสรรพสิ่งบนโลก ไอปีศาจถ้าอยู่ในนั้นไม่ถึงหนึ่งวัน ดวงจิตก็จะต้องแตกดับ กระถางนี้เคยปกปักรักษาชีวิตผู้คน กำจัดปีศาจมานับไม่ถ้วน เมื่อหนึ่งพันปีก่อนจึงนับเป็นของวิเศษที่สำนักสั่งชิงภาคภูมิใจอย่างยิ่ง แต่น่าเสียดาย หลังจากที่ราชาปีศาจถูกผนึก กระถางใบนี้ก็หายสาบสูญ วันนี้เพิ่งหาพบ ตัวกระถางมีรูโหว่ทำให้ฤทธิ์ผนึกปีศาจมาลายสิ้น ไม่เหลือความเป็นของวิเศษแต่อย่างใด บังเอิญแท้ ข้ากำลังกลุ้มใจ ไม่รู้จะจัดการกับของที่ตั้งอยู่ตรงหน้าประตูโรงเตี๊ยมอย่างไร กลับพบของวิเศษชิ้นนี้ ซ่งลี่เหยียนหยุดคิด ก่อนจะตวัดปลายนิ้วไหลเข้ากับคมกระบี่ แล้วหยดเลือดใส่ลงไปในกระถาง เลือดสีแดงสดไหลไปตามลวดลายข้างกระถาง สีขาวอ่อนที่มีอยู่แต่เดิมเจิดจ้าขึ้นมาในพริบตา สร้างความตื่นตระหนก จนซ่งสินต้องถอยร่น แต่ซ่งลี่เหยียนไม่กลัว ตัวเขาที่ยืนอยู่ใต้แสงสีขาว ยิ่งดูอ่อนโยนขึ้นอีกหลายส่วน เขามองหยดเลือดของตนถูกกระถางดูดกลืนเข้าไปอย่างรวดเร็ว เหมือนกำลังมองสัตว์เลี้ยงที่กินอย่างตะกระตะกรามด้วยความเอ็นดู มิหนำซ้ำยังบีบเลือดหยดเพิ่มลงไปอีก เมื่อรูโหว่บนกระถางได้รับเลือด รอบๆรูโหว่ก็กลายเป็นสีแดง ราวกับปากแผลของมนุษย์ ใต้ ใต้เท้า ซ่งสินเริ่มกังวล ใต้เท้าใจเคยบอกว่า อย่าใช้เลือดบูชาของวิเศษเป็นอันขาด ยันที่ใช้ผนึกศิลาแท่งนั้น ออกฤทธิ์ได้อย่างมากแค่สามวัน สามวันจากนั้น ถ้าเรายังไม่มีหนทางแก้ แท่งศิลาก็จะเรียกปีศาจมาอีกจำนวนมาก ข้าไม่มีทางเลือก เจ้าเองก็อย่าเอาแต่พูดมาก เฝ้าประตูไว้ให้ดี ซ่งลี่เหยียนโบกมือตอบ โดยไม่เงยหน้าขึ้นด้วยซ้ำ ซ่งสินถอนหายใจ เขารู้นิสัยของเจ้านายตัวเองดี นายท่านของเขา หากเมื่อไหร่ที่ตัดสินใจไปแล้ว ใครจะพูดอะไรก็ไม่ฟัง แต่เมื่อเห็นกระถางวิเศษกลืนเลือดของซ่งลี่เหยียนเข้าไป เขาก็รู้สึกกระวนกระวายใจ ของวิเศษชิ้นนี้จะมาบังเอิญหาเจอที่โรงเตี๊ยมเล็กๆได้อย่างไร กระถางดับดวงจิตนั้นมีความพิเศษเป็นอย่างมาก มิใช่ว่าคนธรรมดาทั่วไปจะควบคุมได้ แต่เมื่อไหร่ที่ชำรุดเสียหาย ก็มิใช่ว่าคนทั่วไปจะสามารถซ่อมแซม ซ่งลี่เหยียนทำเช่นนี้ เพียงเพราะต้องการทดสอบ แต่ไม่หวังจะซ่อมแซมให้เหมือนเดิม อย่างน้อยก็หวังจะฟื้นคืนความศักดิ์สิทธิ์ของมันมา เพื่อใช้ผนึกสิ่งที่อยู่ในแท่งศิลานั้นให้ได้ แต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด หลังจากดื่มเลือดไปเพียงไม่กี่หยด กระถางก็ถึงกับสั่นไหวไม่หยุด แล้วยังส่งเสียงร้องที่ฟังอ่อนโยนออกมาเบาๆ ราวกับตัวกระถางกำลังตื่นเต้นยินดี แสงสีขาวสว่างเจิดจ้ามากขึ้น จนส่องทะลุประตูหน้าต่าง สะท้อนไปถึงเสาไม้ที่ทาสีแดงชาติในห้องโถงชั้นล่างของโรงเตี๊ยม จนกลายเป็นสีขาวโพลนไปหมด โหลซื่ออี้นั่งเท้าคางอยู่ข้างโต๊ะ ด้วยแววตาเป็นกังวล แต่ในพริบตานั้น นางพลันเอียงคอแล้วยิ้ม นางไล้ปลายนิ้ว ดีดลูกคิดเบาๆ ปลายเท้าที่นั่งไขว่ห้างอยู่กระดิกไปมาอย่างสบายอารมณ์ ถ้าด้านหลังมีหางโผล่ออกมาได้ คงจะเห็นว่ามันสั่นไหวด้วยความยินดีนักแล้ว เท่าแก่เนี้ย ปันชุนยื่นหน้าเข้ามา มองเท่าแก่เนี้ยอย่างแปลกใจ มีอะไรให้ดีใจหรือเจ้าคะ โหลซื่ออี้ตั้งสติ จิ้มนิ้วไปที่หน้าผากของเด็กสาวเบาๆ นางหนูนี่อยากรู้ไปทำไม ข้าเพียงแต่แปลกใจ ปันชุนพึมพำเบาๆ ดูเหมือนตั้งแต่ใต้เท้าส่งมา ท่านก็ยิ้มทุกวันเลย โหลซื่ออี้ชะงักไปเล็กน้อย นางยืนหลังตรงแล้วกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังว่า ใต้เท้าในอำเภอเป็นลูกค้าของเรา การที่เขามาพักนับเป็นเรื่องมีหน้ามีตา ข้าย่อมต้องยิ้มอยู่แล้ว นี่ก็ค่ำแล้ว เจ้ายังมาทำอะไรตรงนี้อีก รีบกลับไปนอนซะ ปันชุนขยี้ตา ท่านยังไม่พักผ่อนอีกหรือ ข้าก็จะขึ้นห้องเหมือนกัน โหลซื่ออี้เก็บของบนโต๊ะ แล้วก็เหยียบบันไดไม้ทำท่าขึ้นไปข้างบน ปันชุนพยักหน้า อ้าปากหาวแล้วเดินไปยังห้องปีกทางด้านหลัง หลีเสี่ยวเอ้อกลับห้องพักไปแล้ว พ่อครัวเฉียนก็เริ่มกรน ทั่วทั้งโรงเตี๊ยม นอกจากห้องเทียนจื้อหมายเลขหนึ่ง ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆอีก ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ